I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อดีตแข้งแจ้งเหตุผลที่ลิเวอร์พูลควรเลือกน้องนัทฟิลิปก่อนโอซันคาบัก โมเสสเอนริเก้นะครับอดีตกองหลังของสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าเขายินดีที่จะเก็บนัทฟิลิปเอาไว้กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้าโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงิน 18 ล้านปอนด์เพื่อซื้อโอซันคาบักมาเสริมทัพตามการรายงานจาก M Price of the Kop หงส์แดงลิเวอร์พูลครับกำลังตกเป็นข่าวกับกองหลังชาวตุรกีหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการยืมตัวมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยหากเจอร์เก้นคล็อปต้องการซื้อขาดเขาก็ต้องยอมจ่ายจำนวน 18 ล้านปอนด์ให้กับชาลเก้ 04 ต้นสังกัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามเอนริเก้มองว่าแนทฟิลิปซึ่งลงเล่นคู่กับโอซันคาบักในช่วงหลังเป็นผู้เล่นที่เขาต้องการให้อยู่กับทีมมากกว่าโอซันคาบักโดยมองว่านักเตะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อกองหลังคนใหม่ ถ้าทั้งฟิลิปและคาบักสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ผมก็จะเลือกฟิลิป แต่เราก็มีเขาอยู่ในทีมอยู่แล้วและต้องจ่ายเงิน18 ล้านปอนด์เพื่อซื้อโอซานคาบักยังไงผมก็เลือกแนทฟิลิปอยู่ดีในซีซั่นหน้า4เซนเตอร์แบ็กของผมก็คือฟานไดส์ โจโกเมส เจอมาติปและแนทฟิลิป ถ้ามาติปถูกขายออกไปผมก็จะดึงกองหลังคนใหม่เข้ามาแต่กับแนทฟิลิปเราไม่ต้องเสียเงินเลย และเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองกับทีมแล้วเขามีความแข็งแกร่งและน่าทึ่งในลูกกลางอากาศส่วนโอซานคาบักอาจจะดีกว่าสำหรับทีมที่เน้นการครอบครองบอลอย่างบาร์เซโลนาแต่ในพรีเมียร์ลีกกับทุกทีมมักจะเล่นลูกโยนยาวผมเลือกสไตล์การเล่นของแนทฟิลิปมากกว่า ผมคิดว่าคนที่จะเล่นกับเวอร์กิลฟานไนส์น่าจะเป็นโจโกเมสหรือไม่ก็มาติปเขาสามารถทำหน้าที่ได้แบบนี้ฟิลิปยังอายุน้อยและเขาก็จะเล่นดีขึ้นเรื่อยๆเขาสมควรได้รับโอกาสในซีซั่นหน้าซึ่งหมายความว่าเราสามารถซื้อนักเตะในตำแหน่งอื่นเข้ามาทดแทนได้ แน่นอนถ้าเรามีเงินสัก300 ล้านปอนด์ผมจะเชียร์ให้ได้เซ็นสัญญากับคาลิดูคูลิบาลีหรือใครก็ได้แต่ลิเวอร์พูลต้องใช้เงินอย่างชาญฉลาดในตลาดซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเล็งคว้าดาวยิงลาซิโอพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น สโมสรลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาจจะไม่ต้องจ่ายเงินจำนวนมากถึง 80 ล้านยูโรหรือประมาณ 69 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวโจอาควินคอเรียกองหน้าฝีเท้าคมของลาซิโอมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจาก Inside Football หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับกำลังมองหากองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพในส่วนของเกมรุกหลังจากที่พวกเขาประสบปัญหาในการทำประตูในฤดูกาลนี้โดยตกเป็นข่าวกับดาวยิงหลายราย และสตาร์ของอินซีฟ้าขาวลาซิโอก็เป็นรายล่าสุดที่พวกเขาให้ความสนใจ อินไซเดอร์ฟุตบอลนะครับอ้างอิงจากรายงานอิลเมซักเกโรซึ่งเป็นสื่อของอิตาลีที่ระบุว่าคอเรียเองก็ต้องการย้ายทีมเช่นเดียวกัน โดยที่เอเจนต์ของเขากำลังพยายามอย่างหนักในเรื่องนี้โดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 80 ล้านยูโรหรือ 69 ล้านปอนด์แต่อาจจะต้องลดลงเพียงแค่ครึ่งเดียวหรือ 40 ล้านยูโรประมาณ 35 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจับตาฟอร์มการเล่นของกองหน้าชาวอาร์เจนตินามาสักระยะหนึ่งแล้วและพวกเขาก็ชื่นชอบในฝีเท้าเป็นอย่างมากรวมทั้งยังได้มีการสอบถามถึงสถานการณ์ของนักเตะกับต้นสังกัดอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามเดี๋ยวนี้ก็มีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะสามารถทำอันดับ 1-4 เพื่อคว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าได้หรือไม่ เผยผลประกอบการสโมสรในพรีเมียร์ลีกทำเงินกันไปเท่าไหร่ในการแข่งขันยุโรปในฤดูกาลนี้ เชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และเลสเตอร์ซิตี้คือทีมทั้งหมดที่ลงเล่นในฟุตบอลยุโรปฤดูกาลนี้และทุกทีมต่างก็ทำเงินได้หลายล้านปอนด์ในการแข่งขันในยุโรปโดยวันนี้นะครับเรามีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าแต่ละทีมนั้นได้รับเงินจำนวนเท่าไหร่กันบ้างสำหรับการได้เข้ามาแข่งขันในศึกฟุตบอลยุโรปและนั่นแสดงเห็นว่าทำไมแต่ละทีมถึงพยายามกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ทีมของตัวเองติดอันดับและได้เข้ามาเล่นในฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าเพราะผลตอบแทนนั้นมันมหาศาลเหลือเกินตรงกันข้ามหากทีมที่ไม่ได้เล่นในศึกฟุตบอลยุโรปแล้วก็ทีมนั้นก็จะเงินจะต้องหดหายไปเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันซึ่งฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลของเรากำลังมีความเสี่ยงในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน โดยรายงานมาจากฟุตบอล Official นะครับ .com ซึ่งเป็นเว็บไซต์การจัดอันดับค่าสัมประสิทธิ์ชื่อดังก็ได้ออกมารายงานมาว่าในเวลานี้สโมสรเชลซีคือทีมที่มีรายได้มากที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลนี้นับแค่ถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ โดยทีมสิงห์บลูของโทมัส ตูเคิลได้รับเงินสดๆเพียวๆถึง 10.4 ล้านปอนด์สำหรับชัยชนะเหนือปอร์โตซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้เชลซีทำรายได้รวมไปแล้วถึง 79.8 ล้านปอนด์ในฤดูกาลนี้ ในส่วนของตำแหน่งทีมที่มีรายได้เป็นอันดับที่ 2 ไล่ลงมาติดๆก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำรายได้รวมในตอนนี้ไปแล้ว 76.8 ล้านปอนด์โดยถ้าหากเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้แล้วก็พวกเขาก็จะได้รับเงินเพิ่มอีกในรอบนี้อย่างน้อย 13 ล้านปอนด์ โดยทางด้านลิเวอร์พูลก็ตามมาเป็นอันดับที่ 3 ในรายชื่อสโมสรจากอังกฤษที่ได้รับเงินรางวัลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้โดยลิเวอร์พูลได้รับเงินอยู่ที่ 60.9 ล้านปอนด์และจะได้รับเงินก้อนนี้เป็นที่แน่นอนแล้วโดยไม่สามารถเพิ่มเติมรายได้อีกนะครับเนื่องจากตกรอบไปแล้วหลังจากถูกเรอัลมาดริดเขี่ยตกรอบ ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ล้มเหลวในการผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่สำหรับสโมสรแห่งนี้แต่พวกเขาก็ยังคงได้รับเงินจำนวนมากหลังจากผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูโรปาลีก โดยณตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับเงินรางวัลรวมไปแล้วถึง 50.7 ล้านปอนด์และหากพวกเขาสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ พวกเขาก็จะทำเงินอันดับพุ่งแซงหน้าลิเวอร์พูลไปในทันทีนะครับ ในขณะเดียวกันสโมสรอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าที่ทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนั้นก็มีรายได้น้อยกว่าคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ 14.4 ล้านปอนด์เท่านั้น ในขณะที่ทีมอื่นถูกเขี่ยตกรอบยูโรปาลีกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ตกรอบ16 ทีมสุดท้ายได้รับเงินไป 10.4 ล้านปอนด์ในฤดูกาลนี้และทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่มาเล่นในรอบน็อกเอาท์ถ้วยใบนี้เป็นครั้งแรกก็ได้รับเงินส่วนแบ่งอยู่ที่ 7.7 ล้านปอนด์ โดยเงินรางวัลรวมของสโมสรจากอังกฤษในศึกฟุตบอลยุโรปฤดูกาลนี้จากการวิเคราะห์ค่าสัมประสิทธิ์มีดังนี้ อันดับที่ 1 เชลซี 79.8 ล้านปอนด์ อันดับที่2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 76.8 ล้านปอนด์ อันดับที่ 3 ลิเวอร์พูล 60.9 ล้านปอนด์ อันดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 50.7 ล้านปอนด์ อันดับที่ 5 อาร์เซนอล 10.4 ล้านปอนด์ อันดับที่ 6 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 10.4 ล้านปอนด์ และอันดับที่ 7 เลสเตอร์ซิตี้ 7.7 ล้านปอนด์ ก็ไม่เป็นไรนะครับฤดูกาลหน้าเราต้องกลับมาเล่นถ้วยนี้ให้ได้นะครับตอนนี้ก็ต้องไปลุ้นเอาอันดับ top four ให้ได้เสียก่อนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 17 เมษายนนะฮะ